ธรรมะพระศาสดาเรื่องหญิงขี้เหล้าเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พ่อบ้านจำนวนหนึ่งประมาณห้าร้อยคนในเมืองสาวัตถีต้องการจะให้แม่บ้านของตนตั้งอยู่ในศีลธรรม จึงได้พาไปฝากให้นางวิสาขามหาอุบาสิกาช่วยอบรมสั่งสอนให้ นางวิสาขาเต็มใจรับหญิงเหล่านั้นตามที่พ่อบ้านขอร้อง อยู่มาวันหนึ่งได้มีการประกาศให้มีการเล่นมหรสพดื่มสุราเป็นเวลาเจ็ดวัน สามีของหญิงเหล่านั้นได้เข้าร่วมเล่นมหรสพดื่มสุราในครั้งนี้ด้วย หญิงเหล่านั้นต่างคนจึงต่างเตรียมสุราไว้ให้สามีของตนครั้นครบเจ็ดวันแล้วทุกคนก็ไปทำงานนอกบ้านตามปกติ ความจริงแล้วหญิงเหล่านั้นขณะที่เตรียมสุราไว้ให้สามีก็เกิดความอยากดื่มสุราเหมือนกันแต่ที่ไม่กล้าดื่มเพราะความกลัวสามี ดังนั้นเมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้านและเหล้าที่จะเตรียมไว้ก็เหลืออยู่ จึงต่างคนต่างวางแผนที่จะดื่มสุราโดยที่ไม่สามีรู้ ในที่สุดก็ลงความเห็นกันว่าไม่มีที่ใดเหมาะเท่ากับในอุทยาน แต่ครั้นจะไปกันเองก็กลัวว่าคนอื่นจะจับได้ทางออกที่ดีที่สุดคือเอานางวิสาขาบังหน้า นางวิสาขาเมื่อได้ทราบว่าหญิงเหล่านั้นต้องการให้ตนพาไปเที่ยวที่สวนก็ยินดีโดยไม่ได้นึกเฉลียวใจอะไรเลยแม้แต่น้อย ฝ่ายหญิงเหล่านั้นเมื่อเห็นว่านางวิสาขาตอบตกลงต่างก็ดีอกดีใจทำทีเป็นกระวีกระวาดจัดแจงของสำหรับไปกินด้วย แต่ว่าในห่อของนั้นก็ได้ซุกซ่อนสุราเอาไว้ พอไปถึงอุทยานก็ทำทีว่าเดินเที่ยวชมดูหมู่ไม้นานาพันธุ์ และเมื่อเห็นว่านางวิสาขาเผลอก็แอบดื่มสุรากันอย่างสนุกสนาน จะเป็นด้วยไม่เคยดื่มมาก่อนประกอบกับดื่มมากไปนั่นเองจึงทำให้เกิดอาการมึนเมาครั้นมึนเมาแล้วไม่สามารถครองสติไว้ได้ จึงเดินเที่ยวปล่อยตัวกันตามสบายนางวิสาขาได้ทราบพฤติกรรมของหญิงเหล่านั้นแล้วให้รู้สึกอิจฉาระอาใจ เพราะถ้าหากพวกเดรัจฉีรู้เข้าจะกลายเป็นจุดอ่อนให้เขาโจมตีได้ว่าพวกของสมณะโคดมพากันดื่มเหล้า จึงเรียกหญิงเหล่านั้นมากล่าวตำหนิว่า แม่คุณเอ๋ยพวกแม่ทำกรรมไม่สมควรเลยแถมทำให้เราเสียชื่อไปด้วยยิ่งไปกว่านั้นสามีของพวกแม่รู้เข้าก็จะพลอยโกรธเอาแล้วแม่จะแก้ตัวกันยังไง ไม่เห็นจะยากอะไรแม่เจ้าหญิงคนหนึ่งตอบ พวกเรากลับบ้านแล้วทำทีว่าเป็นไข้เสียก็สิ้นเรื่อง เอาละนางวิสาขาพูดตัดบท ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของพวกแม่คุณก็แล้วกัน ฝ่ายสามีของหญิงเหล่านั้นกลับจากทำงานนอกบ้านแล้วเมื่อไม่เห็นแม่บ้านออกมาคอยต้อนรับเหมือนเมื่อก่อนสอบถามก็ได้ความว่าไม่สบายนอนซมอยู่แต่เนื่องจากอาการอย่างนี้ไม่เคยมีมาก่อน สามีจึงไม่เชื่อว่าจะเป็นไข้จริง ในขณะเดียวกันก็กำหนดได้ว่าหญิงพวกนี้คงจะพากันดื่มเหล้าเมามายและนอนซมทำที่ว่าเป็นไข้ ดังนั้นจึงสอบสวนกันขึ้นซึ่งในที่สุดหญิงเหล่านั้นก็รับสารภาพสามีจึงลงโทษด้วยการทุบตีด่าทอ แต่ว่าหญิงเหล่านั้นก็หาได้เข็ดหลาบไม่ เมื่อถึงวาระที่จะมีการเล่นมหรสพอีกวาระหนึ่งก็เตรียมวางแผนที่จะดื่มเหล้ากันอีกแต่ตั้งใจที่จะเอานางวิสาขาเป็นฉากบังหน้าเหมือนเดิม วันหนึ่งจึงเข้าไปหาท่านมหาอุบาสิกาทำที่เป็นกล่าวขอโทษและรับรองว่าจะไม่เป็นอย่างนี้อีกพร้อมทั้งเรียนนางวิสาขาว่าอยากจะไปวัด เพื่อจะได้มีโอกาสไปทำพุทธบูชาบ้างท่านมหาอุบาสิกาเป็นพระโสดาบันเมื่อหญิงเหล่านั้นบอกว่าต้องการจะไปวัดเพื่อทำบุญ ท่านก็เห็นดีด้วยดังนั้นจึงตกลงที่จะพาไป ด้วยความดีใจหญิงเหล่านั้นจึงต่างคนต่างเตรียมของที่จะนำไปวัดเอาเครื่องบูชาสักการะต่างๆเช่นของหอมพวงมาลัยใส่ผ้าอบอย่างดีแต่ในขณะเดียวกันก็แอบซ่อนขวดเหล้าเอาไว้ด้วย เสร็จแล้วก็ออกไปวัดพร้อมกับนางวิสาขา นางวิสาขาได้พาหญิงเหล่านั้นไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วกราบทูลขอให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้หญิงเหล่านั้นฟัง ฝ่ายหญิงเหล่านั้นด้วยความหิวกระหายที่พยายามข่มไว้นานดังนั้นเมื่อได้โอกาสแม้จะอยู่เฉพาะพระพักตร์พระพุทธเจ้าก็หาได้ละอายใจไม่จึงได้ดื่มเหล้ากันจนหมดขวดของแต่ละคน ไม่ช้าเหล้าที่ดื่มเข้าไปก็ออกฤทธิ์แต่ละนางจึงมีร่างกายสั่นเทิมในขณะเดียวกันก็คิดจะลุกขึ้นฟ้อนรำขับร้อง ทันใดนั้นเองเทวดาที่เป็นมารซึ่งอยู่ในที่นั้นเห็นเป็นโอกาสเหมาะที่จะเข้าสิงในร่างของหญิงเมาเหล่านั้นจึงได้เข้าสิงสู่ทันที เพราะได้โอกาสที่พวกหล่อนกำลังเมามายขาดสติสัมปชัญญะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ครั้นเข้าสิงได้แล้วก็บังคับให้ผู้หญิงเหล่านั้นแสดงอาการแปลกประหลาดต่างๆเฉพาะพระพักตร์พระพุทธเจ้า ซึ่งล้วนแต่เป็นการแสดงอาการที่ไม่เคารพทั้งสิ้นเช่นในหญิงจำนวนเหล่านั้นบางคนก็ปรบมือหัวเราะลั่นบางคนลุกขึ้นฟ้อนรำขับร้องอย่างสนุกสนาน พระพุทธองค์ทรงใคร่ครวญดูว่าหญิงเหล่านี้แสดงอาการแปลกประหลาดอย่างนี้เพราะอะไร ในที่สุดก็ทรงทราบว่าเป็นเพราะมารเข้าสิง จึงทรงเปล่งพระรัศมีออกจากพระขนงคือขนคิ้วเพื่อต้องการให้หญิงทุกคนเกิดความรู้สึกตัวได้สติและเกิดความสลดสังเวชใจ จากนั้นบรรยากาศทั่วๆไปในบริเวณนั้นก็เกิดความมืดมิดขึ้นมาอย่างฉับพลันทำให้หญิงเหล่านั้นเกิดความกลัวขนพองสยองเกล้า จนกระทั่งหายเมามายเป็นปลิดทิ้ง พระพุทธองค์ทรงหายตัวไปจากบัลลังก์ที่ประทับนั่งแล้วไปปรากฏยืนอยู่บนยอดเขาสิเนรุณที่นั้นเองพระองค์ทรงเปล่งรัศมีออกมาจากพระอุณาโลมคือขนที่ขึ้นอยู่กลางหน้าผาก พระรัศมีจากพระอุณาโลมก่อให้เกิดแสงสว่างทั่วไปคล้ายกับว่ามีพระจันทร์เกิดขึ้นตั้งพันดวง ในขณะที่หญิงเหล่านั้นกำลังตะลึงงันอยู่พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เธอทั้งหลายมาหาเราแล้วประมาทไม่ควรเลยเพราะเกิดจากความประมาทของพวกเธอเอง เทวดาที่เป็นมารจึงได้โอกาสเข้าสิงบังคับให้พวกเธอหัวเราะในที่ที่ไม่สมควรทำการหัวเราะออกมาเลย ฉะนั้นบัดนี้พวกเธอจึงควรที่จะทำความอุตสาหะเพื่อดับไฟทั้งหลายมีไฟราคะเป็นต้น จากนั้นพระองค์ได้ตรัสสำทับอีกเป็นคาถาใจความว่า จะมัวมาร่าเริงสนุกสนานกันอยู่ได้อย่างไรในเมื่อโลกนี้มีไฟไหม้อยู่เป็นนิจ พวกเธอถูกความมืดห่อหุ้มไว้แล้วไฉนไม่แสวงหาที่พึ่ง จบพระคาถาหญิงเหล่านั้นก็ได้สติพิจารณาไปตามกระแสพระดำรัสและเกิดความเข้าใจในความหมายได้ดี ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ฝ่ายพระพุทธเจ้าครั้นทรงทราบว่าหญิงเหล่านั้นได้บรรลุโสดาบันแล้วก็เสด็จลงจากยอดเขาสิเนรุมาประทับนั่งบนพุทธอาฏ